อิคคิวซังซ้อมนะครับ อิคคิวซังทีเด็ดหมู่ 9 เป็นมวยรุ่นเล็กนะครับ หลังจากบวชเณรมา 1 วัน บวชเณรหน้าไฟที่บ้านโนนพัฒนามาก็มาฝึกซ้อมกับเทรนเนอร์ตั้มนะครับ กับเทรนเนอร์ตั้ม หัวโล้นๆนะครับ หัวโล้นๆ เอา
เร็ว เร็วเร็ว
ไวๆ
เร็ว เร็ว
ไวๆ เร็วๆ เร่ง มัดเท้าเข่าศอก ออกให้ครบ
ไป
ออกให้เป็นชุด ตีแรงๆ ตีเน้นหนัก เน้นเป้า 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 ใช้เหลี่ยม การปล้ำเนี่ยใช้เหลี่ยม ใช้เหลี่ยมปล้ำ มึงเตะหนักๆ เนี่ย เน้น หนักๆ เน้นหนักๆ เน้นเป้า ให้เต็มแข้ง มัดเท้าเข่าศอก ต่อยให้สุดแขน ต่อยให้สุดแขน ต่อยให้สุดแขน
แข้งไป เฮ้ย เอาแข้งไป เฮ้ย เฮ้ย
การ์ดอย่าตก การ์ดอย่าตก บังไว้ เพราะเราไม่รู้ แหย่มัด
เฮ้ย แข้งไป เฮ้ย แข้งมา เฮ้ย เดิน
อ้าว เดิน เดิน ลุย มัดเท้าเข่าศอก ออกเป็นชุดไปเลย ออกเป็นชุด
ตี
รัวให้หมดแม็ก รัวให้หมดแม็ก
ตี เบิ้ลมา 10 เบิ้ล 10 หนึ่ง สอง สาม